โอ้รถใหม่ไม่ได้ ให้พี่อันยืมขี่หน่อยเด้อ3 เดือน
พี่ไปไหน
ทุกคน ป้ายแดงมาลองสตาร์ทหน่อยสิ
เอาเก็บ เอาคือมูลไปแล้วบ่
ใส่กุญแจ
เอามากดเข้าไปก่อน
เอาเหรอ ก็มันนอกแท้ เอาลองเนี่ย
ลองไหมลองเบิ่งรถใหม่น่ะ
เอาขาตั้งคืนก่อนมันจะสตาร์ทได้
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ เปิดคลิปเนาะเป็น ช่วง ตอนนี้ก็4 โมงแลง5 โมงแลงแล้วเนาะของวันจันทร์เนาะทุกคนเนาะ น้องรถก็คือ มีพ่อเฒ่ากับ แม่เฒ่าเนาะทุกคนเนาะหรือว่า แม่สว่านกับแม่น้องรถนั่นแหละมาจากศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์เนาะ พอดีน้องรถเพิ่นออกมอเตอร์ไซค์ใหม่เนาะ พ่อกับแม่กำลังเอามาส่งอยู่ อุบลหม่อง น้องรถเรียนเนาะน้องรถเรียนอยู่ม.อุบลเนาะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ปี3เนาะ ใกล้สิอีกปีหนึ่งก็จบแล้วน้องรถเนาะเพราะว่าเรียน4 ปีเนาะ ถ้าน้องรถกับพ่อกับแม่น่าจะมา3 คนเนาะทุกคนเนาะ เอารถมอเตอร์ไซค์ใส่หลังกระบะรถพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านั่นแหละมา ก็น่าจะมาหาผมก่อนอยู่เรือนเนาะเพราะว่ามื้อนี้วันจันทร์ผมก็หยุดงานเนาะ วันหยุดคัตฤกษ์ของ คัตฤกษ์เนาะวันจันทร์มื้อนี้ เพิ่นออกมอเตอร์ไซค์ใหม่ท่าเบิ่งกันเนาะว่าเป็นรถรุ่นใด ออกรถใหม่ก็พอได้ขี่เที่ยวฝึกงานว่างั้นคันเก่า มันก็เริ่มห่างแน่เนาะทุกคนเนาะรถน้องรถนั่นแหละ คันเก่าเพิ่นพอน่าจะเอากลับศรีสะเกษนำเนาะ ตอนนี้กำลังทักหาเมื่อกี้บอกว่า กำลังสิเข้าวารินเนาะ พอจากผลมานี่ก็ประมาณ150 กิโลเนาะทุกคนเนาะ จากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ มาหาอำเภอวารินจังหวัดอุบลนี่ก็ประมาณ150 กิโล
พี่อันสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ แม่จะออกไปเลยบ่หรือยังไง
ฮะ
เข้ามาบ้านก่อนบ่หรือไง
ให้พ่อรออยู่นี่แหละเดี๋ยวเราไปเอามอไซค์อยู่นู่น
แม่สวัสดีครับ
เอออยู่ดีไม่แห้งหมดเลย
พ่อสวัสดีครับ
ใจละเปิดตัวไหนละรถ เรียนของมันน่ะ
ดันเข้าไปเลยแม่ เข้าไปที่อะไรพวกเปิดแอร์ไปอยู่แม่มันห่อน
ดูสิดูสิ
เอารถไปจากไหนครับพ่อไปนี่
ดูดิดูดิ
เอารถ
เนี่ยเสียวลง
ปวด
เอาลงไหนก่อนมาครับหรือไง
ไปไปไป
เอาลงนี่แหละที่ไปเอารถ
อ๋อ
ที่ตรงไหน
<laughs> พอสิเมื่อจะหมุนครับเปล่าอยู่บ่
มันสิทำแล้วเนี่ยมัน4 โมง
4 โมงค่ำ
มันก็ต้องเฝ้าแล้ว
สกูปปี้
รถเงิน
ในดาวอยู่บ่พอหรือว่า
ดาว
ดาวอะไรปะเนี่ยครับ
11,000
ดาวหมื่น
11,000เท่าไหร่นะ
ดาวหมื่น
499
ดาว14,000เอ้ย11,499บ่ ใครส่งงวดน้องรถนี่รถฮะให้พ่อโอ้ น้องรถเพิ่นมาสิส่งงวดเอง น้องรถคือสิเก่งแท้
อืม
ไล่ TikTok ทุกมื้อ
เอ๊ะ
หยอดกระปุกไว้มือละ
เราว่า
งวดละกี่บาทน้องรถนี่
2,100
งวดเดือนละ2,100 Honda Scoopy เขาเรียก Scoopy อะไรน้องรถนี่ เขาเรียก Scoopy อะไรตัวนี้
กูพี่ไอ
Scoopy ไอ
8,400
พูดอะคือเก่งแท้สิผ่อน ออกรถเอง
เก่ง
เจ็บรถใหม่แล้วบ่เนี่ย
หึ
เจ็บรถใหม่แล้วบ่
หึ
บ่เจ็บ ให้ครูบารดน้ำมนต์ให้น้ำวัดก็ได้เอามาเถอะหน่อย
จับเนี่ย มันจบคำสั่งนี่จับหมอเหยียบน้ำลงเลย นี่ ครับ
ไปบ่
นี่จับครับเข้า อย่างเงี้ย เข้า ลงลง ลง ลง โอเค
โอ้รถใหม่ไม่ได้ ให้พี่อันยืมขี่หน่อยเด้อ3 เดือน
อยู่ไหน
ก็ขี่เวียนไปก่อน เอาฝนตกบนรถเนี่ย
ไม่ตกนะ เอาไปจอดในร่มกับพ่อเดี๋ยวมา
จอดได้ลมก็ได้พอ ให้ด่าเขาก็ได้
อยากไปเอารถ ไอ้รถอยู่นู่นฝุ่นมันติดมันต้องล้างก่อนไหม
ความหมายของรถยังไงเนี่ยเอารถ ไปเอารถอยู่ไหน
อยู่หอ ให้ขับรถใช่ให้ขับรถคันนี้ไปเอารถอยู่หอ
รถคันเดิม อ๋อ
ใช่ แล้วก็ขับรถคันนั้นมา
เออได้แฟนไปเอาให้ก็ได้รถรอกับแม่กับพ่ออยู่บ้านมั้หรือไง
แล้วจะกลับยังไงเดี๋ยวไปด้วยดีกว่า
เออเนาะ
ไปกลับสองรอบไง ตอนกลับก็จะขับคันนี้มาด้วย
เสียรถคันเก่ากลับน้องทุกคนเนาะรถคันเก่าน้องรถนั่นแหละ
จริง
มันสตาร์ทยังไงน้องรถนี่
ตามนี่
ถ่ายพี่อันหน่อยย้อนแสงไปถ่ายฝั่งนี้หน่อย
นะคะตั้งขึ้นแล้ว มันสตาร์ทติดไหมกุญแจอยู่นี่
รถไม่น้องรถถ่ายใกล้ๆก็ได้ เออ เบิ่งโฆษณาซอยเด้อทุกคนรถเนาะเพื่อได้หลายก็สิแบ่งให้น้องรถจ่ายค่างวดรถเนาะ ถ้าได้บ่หลายก็บ่ได้ซอยถ้าได้หลายจังซอย มาเข้าบ้านก็ได้ บ่เกี่ยงเด้อ
เข้ามาบุ๊กกิ้ง
Booking
มาเข้าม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 ันจะออกเย้ยอีบอลลี่
Booking Booking
อยากออก
Booking ตัวนี้อ่ะ Booking Booking
ในป่าก็ได้พอฮ้อน
พ่อมารอที่บ้านก่อน
แด ดฮ้อน
โบลิ่ง
เฮ้ย
โอ้บอลลี่หยุด
ไม่ หยุดเลยหยุดเลย อากาศก็ฮ้อน
หยุดเลยหยุดเลย
รอใจแม่กับพ่อรออยู่นี่ก่อนป่ะ
แล้วก็ไปเอา กุญแจก็อยู่นี่ อยู่นี่มีกุญแจอันนั้นอีกดอกหนึ่งไหมหรือว่าอยู่กับน้องรถหมดเลย
มันเอาอีหยังมาเสีย
มันมีอยู่บอกกุญแจ
อันนี้แม่เป็นห้อยอยู่ไหมล่ะ
ยังครับแม่
หน้ากุญแจรถคันเก่า
นี่มันเอาอีตุ่มอีหยังมาติดขาแม่
โบลิ่งออกไปเลย
โอ้
อยู่ขาบอก
เมื่อกี้บ่ได้ออกไปก่อนบ่ได้ออกไปเด้อ
โบลิ่งมา
บ่ได้ไป
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จะได้จังให้มันอ้วนตั้งโคโลเท
ไปปิดประตู
ไป
สู มันบ่ได้ยินเสียงฝ่าห้องบ่
ได้เขาจะสอบกันแม่
31กระสอบมัดอยู่นั่น นั่นแหละไปสีเอาเขาไม่แม่สีสีไว้
โอ้
เขาตี 3เขาให้ค่าเหนียวเขาก็3ปุ๋ยเลยเด้
เนี่ยแม่ไม่ได้ไปดูหอมันหมดป่ะ
ไปยังมันสิให้ซื้อสอดไปบ่ได้ผ้าเวซ้ำ
ทางขึ้นเพราะว่าทางขึ้นก่อน
โอ้นึกว่าแม่สิไปเรียนอยู่
สิเอารถมา
มันสิพาสูสิไปขี่มอเตอร์ไซค์มาให้นั่น
มันมีแต่สิลวงเมื่อเลย
เออออกทางนี้เลยที แต่พอมันสิพาไปทางใดดอก
4 โมงแล้ว
4 โมง
ไปเอาวะ
ไปเถอะปะ
ไปเอาไปแม่สิทายอยู่นี่เลยก็พอมึง
เอาเสื้อ แม่เอาเสื้อแขนยาวมา
เออ
ไปทางไหน
ทางลัดก็ได้มั้ง กุญแจอยู่ไหนนี่
กด ดันดันดันลงแบบนี้แล้วก็หมุน
โอ้ยกุญแจเป็นกุญแจแบบพกว่ะ
ใช่เป็น
ขี่รถใหม่ทุกคนเนาะ
อะค่ะ
น้ำมันก็ไม่มีป่ะนี่
ไหน ใช่ เอาไปขาลง เดี๋ยวดิอาขาลง โอเค
ขี่รถใหม่น้องรถทุกคน ไปเอาอีกเอาไปเปลี่ยนอีกขั้นหนึ่งมาให้พอเอากลับบ้าน อ๋อรถใหม่สกูปฮอนด้าสกูปปี้ไอทุกคน เอาทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หอน้องรถคนเลย ไปเปลี่ยนอีกขั้นหนึ่งนะ อันนี้ความจริงว่าน้องรถเนี่ย ความ30จะหอด ทุกคนเนาะตอนนี้เขาหอนน้ำหม้อเลย ว่าบอกยาวนึงบ่ได้กดบ่หันนี่ นี่แหละ <laughs> รถจนหัวเว้ยว่าบอกโดนนึงลืมกดกล่องฮอดหน้าหม้ออุบลนะทุกคนนะนี่เป็นบรรยากาศมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนาะ บรรยากาศหน้าหม้อห้องรถก็สิตรงไปพุ่นแหละหอพักมออุบลแถวนี้มันหลายเนาะ มีสุหม่องสุแจ ติดไฟแดงเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศหน้าหม้ออุบลราชธานี ไป ไฟเขียวเลย โอ้ฝุ่นเยอะเลย
ใช่แม่ เรื่องของแม่ เดี๋ยวจอดตรง
มันสตาร์ทติดอยู่ป่ะเนี่ย
ต้องทดสอบเดี๋ยวไปเอาผ้ามาเช็ดก่อน
เอาแต่ผ้ามาเช็ดก่อนนะ นี่รถคันเก่าน้องรถเนาะ ทะเบียนรถมันก็รุดอยู่บ้านนั่นแหละ บ่ได้จังสิเอาคันใส่ ว่ารถ โอ้ยเอาแต่ เอาผ้าเศษมาก็ได้ หมองหอพักน้องรถเนาะที่เขาเคยมาถ่ายใหญ่ห้องรถล่าสุดจะโดนนะ อันนี้ Yamaha Fino เนาะตัวนี้เนาะ อันนี้ Honda Scoopy รถใหม่ สีดำขาวเนาะอันนี้เป็นดำดาก ผมก็สิขี่รถคันนี้ออกเมื่อเนาะ ขี่รถ พอคันนี้พ่อสิเอากลับ ผู้สิงเอากลับศรีสะเกษนั่นแหละ สิเอากลับศรีสะเกษเนาะ ลองสตาร์ทดิมันติดไหม
เดี๋ยวลองสตาร์ท
รถผู้สาว บ่ได้ขี่
อันนี้จอดไว้เลย
ไม่ได้ขี่กี่เดือนนี่ต้องถือเรื่องรถ
<laughs> กี่เดือนไม่รู้ ไม่ได้ขี่ไม่นานนะแต่ว่าฝุ่นหอนี้มันเยอะเพราะมันไม่มีหลัง
อ๋อ
เออมัน
หน้าหอ
เป็นทางตรงนั้น ว่าจะล้างให้ก่อนอยู่บ้าน
ค่อยไปล้างอยู่บ้านก็ได้
มันไม่มีหลังคาด้วยมันยื่นออกมาแค่นิดเดียว
ฝนตกมันก็เละแล้วนี่
อืม
ไอ้ฝั่งนั้นไม่มีหลังคาป่ะนะ
มีแค่นั้นอ่ะ มีแค่ แต่ว่า
สตาร์ทติดมันเลย
ลองสตาร์ทดู ต้องเอาไปล้างมากๆ โอ้
สตาร์ทติดไหมสตาร์ทดู เปิดโชคเลย เออ
ไม่ติดอยู่
ติดอยู่
ค่ะ
ไปให้มันดูอุ่นเครื่องแป๊บหนึ่งก็ได้ ไป เอาจะออกไปเลยไปไหน
เอาไปเลย
เดี๋ยวเขาไปล้างบ้านพี่อันก็ได้ ล้างให้ แป๊บหนึ่งบ้าน ยางแบนอยู่บนนี้
ยางแบนไหม
ยางแบนเขาไปจอดแวะเติมเอา
เอาไปเติมลมก่อน
ยางแบนนี่
กลับทางไหน
ทางลัดเลยบ่ มันมีร้านป่ายางไหมแถวนี้เติมลมอ่ะ
มีขี่ซอยฝั่งนี้ถัดไปนิดนึง เอาไปเติมลมก่อนเนาะ
โอ้ เติมลมก็ได้ รถมีเศษ เหรียญเงินสดไหม
มี
5 บาท 10 บาทเอามาติดตัวหน่อย
มี เดี๋ยว
พยานบ่มีเงินสดติดตัวเลย ไปแวะเติมลมก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านผมหมดเลยทุกคนเนาะให้รถขี่คันนี้ ให้ไปลองขี่รถใหม่เพิ่น โอ้จะไปฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่รถ
เดี๋ยวไปเติมลมก่อนบอก
เดี๋ยวเขาไป
ตามด้วย
ร้านเป็นตรงไหนรถ
นี่ถัดออกไปจากซอยนี้
เอาขี่ตาม ขี่ออกหน้าพยานก่อนไป รถใหม่เพื่อนผม ดับ มันขี่ได้อยู่คันนี้ฮะ หอพักแถวนี้กับแมนเบิดเด้อทุกคนตอนนี้ แต่รถมาพักอยู่ข้างในพ่อโลเนาะ แต่มันเป็นหอใหม่หอเมื่อกี้หอน้องรถน่ะ
ไม่ได้
ไป มันกำลังเทถนนใหม่เนาะ โอ้ ไปหาร้านเติมลมก่อน นี่ก็ไปหอพักเบิดเด้อนี่ทุกคนนี่พูดแม่นเบิดพุ่น ใครมีเงินลงทุนนี่พอเฮ็ดนะ เฮ็ดอยู่แจได้ก็มีคนเข้ามาเนาะขนาดนี้นี่ บักเลิกนึงเนาะอยู่ในซอยโซนหน้าหม้อโซน หลังหม้อนี่แหละ คนก็ยังมาพักคือเก่า มาทุกคนนะตอนนี้ตัดภาพมาฮอดบ้านนะ พากันไปเอารถ คันนี้มา ก็เลยสิล้างหน่อยหนึง น้องรถบ่ได้ขี่บ่ค่อยได้ขี่มันบ่ได้ล้างมัน ฝุ่นมันหลาย ล้างกลับเอาไปอยู่ ภูสิงห์เนาะทุกคนเนาะ เอากลับศรีสะเกษ เออทะเบียน เหลี่ยมรถผมเอาไว้ในเฮือนมั้ง เอาไว้เจเลยเพิ่น
ทะเบียน
คันนี้ซื้อมือสองมาแต่โดนโดนเติบแหละประมาณ
อุบล
กี่ปียังรถ
2 ปี
2 ปีหรือ3
2-3 ปี
ซื้อมือสองเพิ่นมาเนาะแต่ว่ามัน เพิ่นเซ็นใบโอนลอยไว้ให้แหละแต่ว่ายังบ่ทันไปโอน เอาอยู่ตัวนี้ สีเกียรติมันผู้เสียมันมีหม้องโอนอยู่บ่พ่อ เนาะ เขามาในคูขันคือเก่าบ่ครับ เขามาในเมืองบ่ครับ มันต้องเขามาศรีเกษอยู่บ่หรือว่าคูขันก็ได้อยู่ครับ
ผู้ขันก็ได้อยู่มั้ง
เขาเซ็นใบโอนลอยไว้ให้คันนี้ ถ้าบ่ฝากก็บ่โอนก็ได้ปะขี่ไป เขาไปซื้อมาแต่ว่าเพิ่นเซ็นเอกสารโอนลอยไว้ให้เนาะทุกคนคันนี้นี่ ตอนซื้อกี่บาทมัน6,000เลยเนาะหรือ5,000ฮัลโหล เออ อยู่บ้านนี่กำลังล้างรถ ให้แม่นะ
เอ้าโอเคโอเค
เออ
จะไม่เปล่า ค่ะกลับพอดี
โอเคโอเค
ใส่ก็เปิดแก่บันไดละรถมึง ทำพูนให้ลูกให้เต่าครับขี่ไปใส่มาใส่ก็ให้ปลอดภัย
แม่เอารถ ผมแบบ
ตลอดปลอดภัยเด้
เตรียมรถให้น้องรถเนาะ
อ
เตรียมเอาแนวเลยเพราะว่าเตรียมเปล่าๆเพราะแม่ก็พอไปเอารถอยู่
พูนคำพูน
นะ
แม่ก็พอไปเอารถอยู่คูคันก็ออกมาอุบลเลยนะก็เลยบ่ได้เอารถคันนี้เข้าบ้านเนาะเอามาอุบลเลย
หยุดเลยหยุดเลย ใช้ป่ายบ้านใดบ่
คำพูนครับขี่สิได้
ยัง
อุ้ยทำไมเอาสีอันนี้
จะได้ไว้ล่ะ
เอาก็ชอบสีนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
อ้วนคือหน่อย
สีดำบ่
เหมือนกัน
โอ้ยสิเปิดเป็นบ่ละรถ
ไม่ใช่ก็เลย
เนาะทุกคน
เออนี่ไง
เออไผ บ่
ไปนี่
อ๋อ
อีแม่สตาร์ทหรอบ่ขึ้นสตาร์ทหรอบ่มาขึ้นนั่งก่อน
แน่มันคือบ่ติด
เออ
พอ
ทำพิธีอันให้พ่อแม่เจิม
ครับขี่บันไดก็ให้ปลอดตลอดปลอดภัยเด้
เอ้านึกว่ามีป้าย สิซื้อ
ยัง
อ
เลข
กำพูนเอ้ยอีดำอีหลาเอ้ยกำพูน
ซื้อเลขยัง
เออ
ดีมีแห้ง ไปบันไดก็ให้ตลอดปลอดภัยหอดทางหอดฟัง
โพสต์เบิดหรอบ่เอาบ่มีดงมีลายบ่
บ่มี
หรือบ่ต้อง
นะ
ดันเขาแม่ดันเขา
เขาเรียนบ่มีบ่
รถเปิดให้กันนะ
ทะเบียนบ่มีบ่
นี่หยัง
บ่
นะ
กะสิเอาคันนี้เอาป้ายขึ้นรถแล้วบ่
เออไปอยู่
เอาขึ้นแล้ว
รถป้ายทะเบียนน่ะ
ลาเขาไปเลย
ก็อยู่
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
ว่าไอ้โต๊ะสีน้ำเงินน้องรถน่ะ
มันหัก ก็เอาคันนี้เมื่อพอดีแล้วเราได้ขี่บ่ต้องสตาร์ทตีน สตาร์ทมือไปเลย โอ้แสดงว่าเพิ่นเอาไปล้มมาเด้นี่ มันมีหอย
บ่ตัวนี้มัน ตัวเก่ามั้ง
แม่นบ่
ตัวเก่าตัวที่เราซื้อมาบัดนี้
โอ้ เนาะทุกคน ถ่ายโดนแล้วบ่พ่อกะมาก็เลยยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเริ่มต้นกันตอนใดเนาะ
โดนเติบแล้ว ถ่าย
พ่อมาออกมาแต่จักโมงนี่พ่อ
บ่ายสองเกือบบ่ายสาม
บ่
เกือบ3 โมง
น้องดำเมี่ยง โอ้ยเหมือนบุ๊กกิ้งเลยลูก
ว้าดำเมี่ยง
บุ๊กกิ้ง
เราซื้อดำเมี่ยง
<laughs> ไหนบุ๊กกิ้งไปใส่โอ้คุณอยู่หลังบ้านคุณได้เอิญมันแล่นออกมาแล้ว ดำเหมือนบุ๊กกิ้งเลย เก่ง <laughs> ไปมันจะสีมาที่หลังมันบ่
แมน
เออพอดีแล้วแหละสงกรานต์พอละอุ้ยเหมือนตัวนี้เลย เหมือนตัวนี้เลยค่ะ
ขี่ไปลุยสงกรานต์อีก
เออโอ้ยระวังลมเด้อ
คงสิ เอา
มันแหงบ่มีกันหลุมกันหยังอยู่
ก็ ไปเล่นอยู่นั่นไง
เออเราขี่เออใช่ใช่เพราะว่ามันเอารถใหญ่ไปไม่ได้
เอารถไปกี่ละ
เอาไปยืนคู่รถสิ ให้เป็นรูปหน้าปก พี่อัน
ดับ
โอเค
จะเอากล่องใหญ่ถ่ายก็ได้
3 4ฮะ อ๋อ จังท้ายรวมมันบ่
ถ่าย
เพียนบอกว่าปกีใน3 เดือน
หัด
ให้ขับรถคันนั้น
<laughs>
รถเวียเพียน
อันนั้นสตาร์ทมือเหมือนกันนะ แต่เบรกไม่ค่อยดี เบรกไม่ค่อยสิดีปานใด หัดแน่นๆเด้อ
รถคันขาว
คนอื่นเขาขี่ขาวแน่งอันนี้ละสื่อดำ
ก็มันไม่มีคันขาว
บ่ไม่มีสีขาวอ่ะ
ไม่
บ่มีให้เลือกเลย
สีอื่นก็ไม่สวยมีสีแดง
ลูกกระตายจนนั้นครับ
บ่
สีน้ำเงิน
ต้องผูกไว้ก่อน มีน้ำมันบ่ละมอเตอร์ไซค์
เติม91เนี่ยคันเนี้ย
อันนี้เด้อตัวเก่านี่5972นี่ มันหลุด
ซื้อเลขบ่
บ่ตรงกระซื้อตัวใหม่แล้วเนาะ อ่ะถือให้หน่อย มาทุกคน กำลังหัดรถ กลับศรีสะเกษ คือสิบ่ล่มตัว อย่าให้มันโงยไปใส่กระจกรถก็พอ
บ่โดน
อ้างบ่กินได้ตัวประหยัดเนาะ
ป่าทุกคน
อันนี้โบลิ่ง
แม่ก็พอก็สิกลับแหละบัดนี้
เพราะว่าประมาณสิ
โบลิ่งโบลิ่ง
มาหลายได้เป็นลอยๆขั้นเนาะ
หาตาเร็วโบลิ่งเร็ว
โอนเข้าบัญชีได้80,000ละ
บอก
โอนเข้าบัญชีกองกลาง
โบลิ่งโบลิ่ง
เอ้ ยขาดเสื้อ
แหมเสี
เวลาเรือไผ่
ยพอได้นั่น
เสื้อพี่อัน
มันมากัด
เอาไว้เลยขาดเบิดแล้วเอาไว้สูงแน่
เวลาเพิ่นสิหยอกเพิ่นสิหาแนวกัดตัว มานี่มานี่นี่ขวดน้ำขวดน้ำโบลิ่ง
แหมเสียพอได้นั่น <laughs> เบิ้ง ไปเร็ว พูดไปเอาหุ่น
โบลิ่ง
แอ หาแต่แนวกัดได้เยอะนี่
อย่าให้มันอ้วนคักโพดอันนั้นมันสิอยู่
ไม่แรงไอ้ผ้าน้องรถเตรียมรถใหม่
เขาค่ะหัวมันโอ๊ย ดูพุดดิ้งทำไมหน้าแบบนั้น
อาปากอาโก้ มันหอน
อ้วน
มันเป็นมดดินไง
มันตายสิ
มันหมดดินเลย
ขุดดิน
อ้วนคือเป็นจังสั้น
ก็ยังว่า
ไป
ตาย
มันเศร้าแห้งมันอ้วนมันบ่อยู่ใดมาน่ะ
ไปออกไป น้องรถ แน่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 
แหน่เบิ้งเบิ้งบ่เร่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 ง
เลขกุญแจรถน้องรถอีหยังบ่
ไป
เออแม่มันต้องสื่อเด้
เสด็จกุญแจรถ
วันนี้ออกไป
48111 3
แม่ก็พอกับผู้สิงห์เนาะประมาณ150 กิโลมันสิมืด
ตอน
ใช่
ไปส่วนเรากินข้าวแลงแล้วก็
เขาสิทำเขาก็ไปที่สะเกต
ฝ่าเนาะยามมันมืด มืดทาง
แห้งมันมาเหี่ยวใส่
ไปก่อนแม่ฝากก่อนเด้อล่ะ
โอ้ว่าจะ ไปดูดอันนั้นน้ำมันให้เราเราก็ได้เลิกไป
รักคอยเด้อ
แล้วก็
เปล่า ไปหลุดบัตรนะบ่มีเงินซื้อ
คอยกระโจ
แล้วสิเสียเวลา
นี่ยัง
นี่อันขี่
ไปส่งเรา
เอาไว้นั่นแหละ
มอเตอร์ไซค์ไปดูดให้เราอยู่ น้ำมันมีพ่อหอดอยู่บ่ล่ะเนี่ย ไป ไปขับรถดีๆซัน
ไปทางสีเกตนี่แหละเออ
แม่
ค่อยๆไปเด้อพ่อแม่
ไปพ่อไปเลยครับแม่ไปเลยครับ
งอกหยังเด้อฟ้ารักสมรักษา
ไป
ถอยมาก่อนก็ได้
รถ
ยับออกมา
กับภูสิงห์แล้วรถคันนี้
เออ
บ่แรกเขาจะ เจิมรถ
ฉลอง
สองรถใหม่
ขอร้อง ใครเลี้ยง
ใครเลี้ยงก็ถามก่อนเนาะ ฮะต้องหาสปอนเซอร์ว่า1 2 3คนนี่
สมอยไปทุกคน ป้ายแดง
เอาคือ
มาลองสตาร์ทหน่อยสิ
เอาคือมูลไปแล้วบ่
ใส่กุญแจ
เอากดเข้าไปก่อน
เอาเหรอ <laughs> คือมันนอกแท้ เอาลองแน่
ลองไหมลองเบิ่งรถใหม่น่ะ
เอาขาตั้งคืนก่อนมันจะสตาร์ทได้
เดี๋ยวถอยก่อนกลัวล้ม
ไม่จะเป็น
ลองไหมเร็ว
นี่จะเป็นเอาขาตั้ง
เอา
คืออยู่บ่
คืนก่อน
คนอื่นเขาออกรถไงลองมอเตอร์ไซค์
เออออกรถใหม่
คือมาสั่น โอ้อันนี้คือกุญแจเลยเหรอ
นี่กุญแจมันอยู่นี่
เอ้า
อ๋อมัน
มันเป็นรีโมทกุญแจรีโมท
เป็นรีโมท
อุ้ยมันนอกแท้มันเป็นกุญแจรีโมทว่าขี่มอเตอร์ไซค์โดนแล้ว
มันเฮ็ดคือรถยนต์มั้งเนาะ มันเฮ็ดคือรถยนต์นี่
แบบมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นะ เดี๋ยวลองรอบหนึ่ง อุ้ยสูง
สวรรค์ ลองรถใหม่
ลื่นปื๊ดทุกคนลื่นปื๊ด
เล่นเปิด
ไปทุกคนเนาะคลิปนี้เราจะเอาไว้ซ้ำนี่แหละจังพอกันคลิปหน้าเนาะ
จอด บายบาย
อันนี้
โอ
พอรถมาส่งกับมาเจิมแบบชั่วคราวเนาะเพราะว่า
้ แล้วก็ล็อกเลยเหรอ
กดเข้าไปแล้วก็หมุน
ออกจากบ้านมาแวะเอารถอยู่อำเภอคูขันเนาะแล้วก็ขี่รถมาอุบลเลยพอแล้วก็
ใช่ปะ เพิ่งรู้ว่ามีแบบ ไม่มีรีโมทด้วย
พอกับแม่แล้วบ่ได้เจิมเลยเนาะก็มาเจิมเอาแบบพอเป็นพิธีนั่นแหละ
เออ เปล่าฟังเนี่ย
เอาแบบเอาพระในบ้านเจิมเอาเนาะ
อืม พระในบ้านเนี่ยนะดีที่สุดแล้ว
เด้อมัน ค่อยๆขี่เอา
เออ ไปทุกคน
เนี่ยไผแซงได้เด้ ไปทุกคนพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนั่งรถ
ขยันหาเงินได้บาทนี่
บายสวัสดีค่ะ
ขยันหาเงินเด้อบัดนี้
ขยันสุด
ยังบ่จบอยู่
เป็นหนี้นะเป็นหนี้นะ
ๆขยันสุดๆ
เออ
เดือนละ 2,100
ขยัน
มา
บาทเนาะต่อเดือน
เขามาดิล่ะ
บ๊ายบายทุกคน
โอ้อีอ้วน